สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดียามเช้าเช้า ช่วงเวลาตีห้าสิบนาทีจ้ะ อากาศก็สว่างไสวแล้วจ้ะ ฝนตกเมื่อคืนเพื่อนๆ ฝนตกเมื่อคืน มันก็อากาศเย็นๆนะจ๊ะ ช่วงเช้าเช้า ช่วงเช้าๆอากาศก็จะเย็นๆนะเพื่อนๆนะ ยังมีน้ำหมอกน้ำค้างอยู่จ้ะ ดูลูกพรุมโตแล้วจ้ะ <coughs> เสียงจอยแหบ ร่วงแล้วจ้ะ ดอกบัวหิมไม่ใช่บัวหิมะอะไรกะ <laughs> ดอกไอ้กุหลาบอะไรนะเขาเรียกอะไรสักอย่างเนี้ย อืม และร่วงละ นี่ ไม่รู้ต้นอะไรเพื่อน ดอกเขาก็เหี่ยวละถูกฝน อันนี้บอกดอกโบตัน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน สวัสดีรอบสอง เมื่อเช้าก็ถ่ายส่วนหลังบ้านแต่เช้าให้ดูเนาะ ตอนนี้จอยก็จะมาทำอาหารจ้ะ จะมาทำน้ำพริก มาคล้ายๆน้ำพริกมะขามอะเพื่อนๆ แต่ว่าจอยจะดัดแปลงเอารูบาบมาทำแทนเนาะ คือรูบาบที่จอยได้ตัดมาจากสวนนะจ๊ะ จะทำน้ำพริกรูบาบหมูสับจ้ะ ก็จอยก็จะหาอะไรได้ภายในในครัวเรือนจอยก็จะใช้อย่างนั้นนะเพื่อนๆนะ เพราะว่าอาจจะไม่ตรงสูตรเป๊ะๆแต่ว่าอันนี้คือการดัดแปลงจ้ะ อยู่ต่างต่างแดนต้องรู้จักดัดแปลงในการทำทำกินนะจ๊ะ จะมาให้เหมือนเมืองไทยมันเป็นไปไม่ได้เนาะ เพราะว่าของที่นี่ค่อนข้างจะหาซื้อลำบาก <coughs> มะขามมะขามอ่อนไม่มีจอยก็จะใช้รูบาบจ้ะ นี่รูบาบ เพื่อนๆก็กะปริมาณเอาชอบทำเยอะทำน้อยกะปริมาณเอาจ้ะ เพื่อนๆชอบแบบเปรี้ยวเยอะก็ใส่เยอะชอบเปรี้ยวน้อยก็ใส่น้อยชอบเผ็ดมากก็ใส่มาก ไม่ชอบเผ็ดก็อย่าไปใส่มันมันเยอะพริกเพื่อนๆ คือเรา ทำตามที่เราเราชอบจะชอบเผ็ดมากก็ใส่มาก เผ็ดน้อยก็ใส่น้อย จอยจะมีพริกจะพริกก็พริกแช่แข็งจ้ะ ของปีที่แล้ว ก็จะมีกระเทียม แล้วก็หอมแดงจ้ะหรือชะเลาะนั่นแหละ น้ำตาล น้ำตาลปี๊บไม่มีก็ใช้น้ำตาลทรายธรรมดาจะน้ำน้ำตาลทรายแดงน้ำตาลทรายขาว เราก็ต้องกับมีกะปิด้วยนะเพื่อนๆนะกะปิยี่ห้ออะไรก็ได้ มีเกลือจ้า ที่ขาดไม่ได้นางเอกของวันนี้ก็คือรูบาบจ้ะใช้แทนมะขามอ่อนเนาะ แต่เราจะลอกเปลือกเขาออกจ้ะ แล้วก็มีหมูสับจ้าหมูสับก็เอา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฟะเนี่ยแหละจ้ะคือให้มันติดมันเยอะๆนะใครชอบแบบไหนก็ดัดแปลงทำไปจ้า นี่คือรูบาบเนาะ จอยจะลอกเปลือกเขาออกก่อนจ้ะ แต่ส่วนใหญ่ฝรั่งเขาทำขนมเขาก็ไม่ค่อยลอกหรอกจ้ะนะ แต่จอยจะลอกเพราะจอยจะ จะเอาไปปั่น แต่จอยจะใช้เครื่องปั่นปั่นเอาจ้ะ มันตำแต่เช้าไม่ได้เพื่อน เพื่อนบ้านนอนอยู่ ก็นะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนี่ยเนี่ยลอกออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าไม่ลอกมันก็จะเป็นใยอย่างเงี้ยจ้ะ นะต้องลอก สำหรับจอยใครไม่ลอกก็ได้แล้วแต่คนชอบอ่ะ ถ้าอยากให้มีใยก็เก็บเอาไว้ ก็เหมือนเราลอกสายบัวนั่นแหละจ้ะ ลอกไปจนกว่าจะเสร็จ จอยไม่ได้ลอกทิ้งไว้ไง เพราะว่ามันจะดำจ้ะ เพราะเพราะมีความเปรี้ยวเนาะ อยู่ต่างต่างแดนต้องรู้จักพริกแพงในการทำอาหารนะเพื่อน เราอย่าไปคาดหวังว่ามันจะมีทุกอย่าง อย่างที่เราอยากจะกิน ถึงมันมีมันก็แพงจ้ะ จอยก็ไม่มี มันไปซื้อมันไม่คุ้มไงเพื่อนๆมะขามอะแพ็คเล็กๆ เอามาตำแพ็คเดียวมันยังไม่พอครึ่งท้อง มันยังไม่พอ ไม่พออิ่มจอยอะ เดี๋ยวว่าครึ่งกระเพาะเลย ข้าวหม้อนึงก็ยังไม่พอครึ่งกระเพาะจอยเลยเพื่อนฮะ นี่ ลอกไปจ้ะ เดี๋ยวจอยขอตัวลอกก่อนนะ ออกเสร็จแล้วนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวจอยจะหั่นเป็นท่อนๆพอที่ว่าเขาจะบดได้จ้ะ รสชาติรูบาบก็เปรี้ยวจ้ะนะ รสชาติเปรี้ยว ก็คล้ายๆมะขามนั่นแหละจ้ะ รสชาติเปรี้ยวเหมือนของเปรี้ยวทั่วไปนั่นแหละ ฝรั่งเขาก็จะนำมาทำเมนูของหวานที่เขาชอบอะจ้ะ แต่จอยไม่ค่อยชอบไง ปั้นจ้ะเพื่อนๆจะลองใช้เครื่องปั่น ดู เพราะว่า ขี้เกียจตำจ้ะเพื่อนๆโขกเอาก็ได้ ตามเมานั่นแหละ แต่จอยจะจะปั้นเอา จากนั้นใส่หัวหอมลงไปจ้ะ น้ำเปรี้ยวเขาก็ออกมาเยอะแล้วเนี่ย อ่ะ ใส่ไป <laughs> อันนี้มันเป็นแก้วไงแล้วปั่น ใส่พริกลงไปจ้ะ จอยไม่ได้ใส่หมูลงไปปั่นด้วยนะเพื่อนๆนะ เพราะทุกทีเขาก็ต้องโขกหมูกับไอ้มะขามใช่ไหมล่ะ แต่จอยจะเอาไปผัดแบบ ผัดไอ้นี่ก่อนแล้วก็เอาหมูลงอะจ้ะ เครื่องปั่นมันไม่ได้ใหญ่พอเหมือนอันเก่าของจอยอันของอันเก่าของจอยมันพังแล้วไงเพื่อน นะ แล้วก็จะใส่กะปิลงไปด้วยจ้ะ กะปิ ใส่ลงไปเลย ได้กลิ่นหอมๆ ใส่ไปเยอะๆ ใส่ให้หมดนี่แหละก็ มันแตกอ่ะ นี่อย่างงี้ อ่า ผัดไปจนกว่าจะละเอียดจ้ะ เทนี่ลงไปเลยจ้ะ รูบาบลงไปเลย ที่ปั่นไว้อะ แล้วก็หมูสับจ้ะ จอยใช้หนึ่งแพ็คเพื่อนๆจอยทำเยอะ กะปริมาณเอาเลยจ้ะ เพื่อนๆ ทำเยอะทำน้อยทำมากอะไรก็กะเอาจ้ะ จอยไม่มานั่งตวงปริมาณหรืออะไรนะเพื่อนๆนะ จอยทำวิธีในการกะ จอยอยากจะกินเยอะ จอยก็ทำเยอะ จอยอยากจะกินน้อย จอยก็ทำน้อยอ่ะ นี่จ้ะ ทุกทีเขาจะโขก โขกหมูสับกับ ไอ้นี่นะเพื่อนๆนะ กับมะขามนะ แต่จอยไม่ได้โขกไงวันนี้จอยใช้เครื่องปั่นปั่นเอา มันก็เลยต้องมาแยกแบบนี้จ้ะ แต่ไม่เป็นไร ก็อร่อยคือเก่า ผัดไปจนกว่าเขาจะแห้งจ้ะ เพราะว่ารูบาบเขามีน้ำเนาะ หมูก็มีน้ำด้วย ต้องใช้เวลาในการผัดนานพอสมควร นี่จ้ะ แล้วก็จอยจะใส่น้ำตาลทราย จะไม่มีน้ำตาลปี๊บก็ใส่น้ำตาลทรายจ้ะ รสชาติกะเอาจะหวาน เปรี้ยวอะไรก็กะเอา ทำเยอะใส่เยอะ เกลือจ้ะ ใส่แทนน้ำปลานะ เกลือ เพราะว่าคนเราอะกินอาหารรสชาติไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆนะ ถ้าน้ำ ถ้าน้ำรูบาบเขาออกเยอะตักออกจ้ะนะ ตักเขาออกมันจะได้แห้งไวๆ ตักทิ้งไม่ต้องเสียดายจ้ะนะ จอยก็จะตักออกอย่างนี้จ้ะ มันจะได้แห้ง เราผัดมันจะได้แห้งไวๆ ถ้าเราไม่ตักออกนี่น้ำรูบาบน้ำหมูเขาออกมามันเยอะ กว่าจะแห้งใช้เวลาผัดนานจ้ะ จอยก็หั่นท่อนรูบาบใส่ลงไปด้วยจ้ะอย่างเงี้ย เอาใส่ลงไปด้วยนิดหน่อยจ้ะ ผัดไปเรื่อยๆ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็ไอ้นี่จ้ะ ท่อนรูบาบไปเดี๋ยวเขาก็จะ มันสุกมันก็จะออก เละๆอ่ะ ใช้เวลาผัดนานพอสมควรจ้ะ <coughs> เริ่มจะแห้งแล้ว เริ่มแห้งแล้วจ้ะ เนี่ย นี่จ้ะ น้ำพริกรูบาบ ยังร้อนๆอยู่เลยจ้ะ จะจะออกอมเปรี้ยวอมหวานเผ็ดนิดๆจ้ะ ใครชอบเผ็ดมากก็ใส่พริกไปเยอะๆเลยจ้ะ ใครชอบหวานก็เพิ่มความหวานเอาเอง ชอบเค็มก็เพิ่มความเค็มเอาเองเลยจ้ะ เนี่ยจะประมาณนี้ ทำไม่ง่ายจ้ะ มันก็ใช้แทนมะขามได้ นะเพื่อนๆนะ ที่จอยดัดแปลงนี่คือแบบว่าอยากให้เพื่อนๆได้กินแบบคล้ายๆเหมือนน้ำพริกมะขามอะไรประมาณเนี้ย เราไม่มีมะขามอ่อนเราก็ใช้รูบาบแทนนะ สิ่งที่จอยจะนำเสนอก็ประมาณนี้จ้ะ คือหาอะไรที่แบบว่า เรามีในสวนเราหรือตามซูเปอร์มาร์เก็ตในอังกฤษอ่ะจ้ะ เพราะอะไรก็แพงช่วงนี้เพื่อนๆนะ ของนำเข้าก็ยิ่งแพงทุกอย่างแพงไปหมดเนาะ โอเค ยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้ะ ขอบคุณค่ะ บาย